ชิปอยากเล่ามาก นี่ชิปไปคอนเสิร์ตมาคนเดียวทุกคน ทุกคนจำได้ป่ะที่ชิปเคยบอกว่า เออมีบัตรอีกใบหนึ่งยังไม่ขาย ก็คือชิปกดบัตรเกินนั่นแหละ จริงๆมันไม่ใช่บัตรเกิน มันคือบัตรที่เพื่อนจะซื้อแต่แม่งไม่ซื้อ แล้วมันฝากชิปซื้อทำไมไม่รู้ แต่นั่นแหละชิปก็ต้องขายให้ได้ แล้วจนถึงวันสุดท้ายอ่ะทุกคน ชิปก็ยังขายไม่ได้ แล้วแม่งใบละหมื่นสี่ทุกคน ชิปแบบ คือกูทำไงดีเอ่ย ชิปขายตั้งแต่วันที่เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวโอนให้นะ จนถึงวันคอนเสิร์ต แล้ววันคอนเสิร์ตแม่งก็ไม่มา แต่คือชิปไม่ได้ต้องการเพื่อนไปด้วยนะ ชิปแค่กดให้เพราะมันเป็นคนต่างประเทศ แล้วแบบชิปก็โอเค มึงคงกดไม่เป็นเพราะมันเป็นของประเทศไทย ชิปก็กดให้ สรุปไม่ไว้จ่ายตังค์ ชิปก็โอเค ไม่เป็นไร ชิปก็ไปโพสต์ขาย แล้วชิปเม้นทุกที่เลยทุกกลุ่มในเฟซอะแบบว่าเออบัตรราคาเท่านี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ เท่านี้ค่ะ ชิปลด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 จนต่ำมากอะมีคนนึงเขาใช้เฟซแบบ ไม่มีตัวตนเลยอะเป็นเฟซแบบเขียนชื่อโปรไฟล์ว่าโฮมโปรอะไรไม่รู้แบบ ไม่น่าเชื่อถือเลย แล้วรูปโปรไฟล์ก็เป็นรูปแบบเฟอร์นิเจอร์ แล้วเขาก็เขียนว่าแบบ เออขายของตกแต่งอะไรไม่รู้เลยชิปแบบ เชื่อมันใช่คนจริงปะวะ คือหน้าโปรไฟล์ไม่มีอะไรเลย ไม่มีคนไลค์รูปสักคนด้วย แล้วชิปก็เครียดแล้ว แต่ชิป no choice อะคือถ้าไม่ขายคนนี้ชิปก็ไม่รู้จะไปขายใครแล้วอะชิปก็โอเค ก็ให้เบอร์เขาไป เขาก็โทรมาบอกว่า เออผมติดอยู่ตรงทางด่วนครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ ชิปก็โอเค ชิปก็นั่งรอเขาในงานสามสิบนาทียังไม่มาทุกคน ชิปแบบเชี่ยแล้วกูโดนหลอกแน่เลย แต่คือแบบชิปทำอะไรได้ ชิปทำอะไรไม่ได้เว้ย ชิปก็โอเค เออโดนหลอกก็โดนหลอก กูก็จะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะขายได้ <laughs> สุดท้ายเว้ย เขาก็โทรมาบอก เอออยู่ตรงไหนครับ ชิปบอกเฮ้ยอยู่หน้าบันไดเลื่อนค่ะ อ๋อเจอละเจอละ <laughs> เขาก็เดินมา อุ้ยแล้วเขาเป็นคนจริงๆทุกคน ตอนนั้นชิปดีใจแบบดีใจมากแบบเชี่ย ชิปไม่ได้โดนหลอก แล้วเขาก็เออโอนเลยไหมครับ ชิปก็อ๋อได้ค่ะได้ค่ะ ชิปก็ให้เลขบัญชีเขาไป แล้วเขาก็โอนมาชิปก็แบบ <sighs> ชิปสบายใจมากตอนนั้นที่แบบขายบัตรได้อะถึงราคามันจะไม่แบบทั้งหมดก็เหอะ เดี๋ยวชิปค่อยไปคิดเพื่อนอันนี้อีกที แล้วพอนี้เขาก็ถามแบบ เอ้ย มาคนเดียวเหรอครับ ชิปก็ คือชิปบอกตรง ชิปอยากไปคนเดียว <laughs> คือชิปเป็นโรคอะไรไม่รู้ ชิปชอบไปทุกที่คนเดียวอะแล้วชิปเคยไปคอนเสิร์ตฟิลคนเดียวมาแล้วรอบนึงแล้วชิปชอบมากเลย แล้วรอบเนี้ยชิปก็อยากทำอีก ชิปก็บอกเขาไปว่า เออใช่ค่ะ มาคนเดียว แล้วเขาก็ โอ้ติดมากเลยนะครับ เออ แล้วนี่ไปไหนต่อ ชิปว่ากูมาคอนเสิร์ตให้กูไปไหนต่อวะเฮียไปกินข้าวมั้งอีกห้านาทีเริ่มแล้วฮัลโหลชิปก็ไปไปคอนเสิร์ตค่ะ แล้วเขาก็อ๋อเออเอ้ย เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนไหมล่ะ ชิปก็ <laughs> คือจะพูดว่าไม่ไม่ได้อะ get ว่ามันเสียมารยาทชิปก็ เออเออ <laughs> มัน เออ ชิปอยู่ยังจริงอะชิปไม่รู้จะตอบอะไรอะ แล้วเขาก็อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวน่าจะอยากไปคนเดียวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เลี้ยงเบียร์ไหมเรากินเบียร์หรือเปล่าชิปว่า เชี่ย ทุกคนชิปไม่ได้อยากกินเบียร์แต่ชิปหิวน้ำมากแล้วแบบ คิวต่อแถวซื้อน้ำอ่ะทุกคนมันคือคิวเดียวกับเบียร์แล้วแถวแม่งยาวแบบยาวมากแบบยาวแบบโคตรๆอ่ะชิปก็แบบ เชี่ยถ้าฝากเขาซื้อน้ำเปล่าแม่งแม่งฮาไม่ได้ว่ะเอาไงวะ กินเบียร์ก็ได้แหละชิปว่าเออได้พี่ได้ได้ก็ไปต่อไปต่อคิวเบียร์ แถวแรก หูแถวแม่งยาวแบบเหมือนเล่นงูกินหางแบบทั้งตำบลน่ะทุกคนคือมึงยาวไปไหมฮัลโหล มันมันเกินไปอ่ะแบบอีกประมาณห้านาทีคอนเสิร์ตเริ่มแล้วแถวมันยังยาวขนาดนั้นน่ะทุกคนชิปไม่เข้าใจเลยเออแต่นั่นแหละเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีอีกฝั่งนะครับชิปก็เลยโอเคเดินข้ามไปอีกฝั่งกันแล้วกำลังจะเดินไปปุ๊บคอนเสิร์ตแม่งเริ่มเว้ยแล้ว เชื่อนี้เชื่อมากคืออันนี้คือโซน A ใช่ไหมคะและอันนี้คือโซน วี ไอ พี แล้วมันจะมีช่องให้แบบเดินไปซื้อน้ำสำหรับคนแบบเป็น วี ไอ พี อ่ะอยู่ตรงนี้ แล้วคนโซน A อ่ะแม่งเต็มเลยอ่ะคือชิปเดินผ่านเหมือนแบบดาราคือถ้าชิปยื่นมือไปจับแบบ <laughs> คือเป็นเป็น Post Malone สองเลยอ่ะแล้วคอนเสิร์ตแม่งเริ่มตอนเดินเว้ยแล้วชิปแบบอุ้ย <laughs> มันตกใจอ่ะแล้วพี่พี่ที่เขาเดินมาด้วยเขาก็ แล้วชิปว่า โอ้ยพี่มันเริ่มแล้วอ่ะชิปก็ยืนเกาะอยู่ตรงนั้นแล้วชิปก็ <laughs> กูกรี๊ดตั้งแต่เขาสีไวโอลินอ่ะ Post Malone ยังไม่มากูกรี๊ดละ <laughs> ชิบหายมากเลยอ่ะแต่มันก็มันก็ตลกดีนะทุกคนเขาไม่เห็นหน้าเราหรอกเนาะเสร็จแล้ววันนี้ เขาพี่เขาก็ เออเอ้ยคอนเสิร์ตเริ่มแล้วเออไปซื้อไหม ชิปว่า เออจะ เออไปได้ไปได้เขายังไม่ขึ้น ก็คือเขายังสีไวโอลินอยู่อะ get ป่ะมันเป็นฉากเปิดตัวชิปว่าโอเคยังแบบอืมอืมอืมสักพัก You probably think that you are better now ชิปป่ะ แล้วเขาก็ ยืนรอชิปชิปก็ยืนดู สักพักอืม เราจ่ายบัตร วี ไอ พี มามันจะมายืนไกลทำไมชิปก็โอเคเดินไป เสร็จแล้วก็โอเคพี่ไปซื้อไปซื้อเบียร์ก่อนก็ได้เสร็จแล้วก็ไปต่อคิวซื้อเบียร์กันสักพักชิปแบบ คือชิปออกอาการเกินอะแบบ คือในใจอยากบอกพี่เขาแบบเชี่ยพี่หนูอยากไปดูแล้วมันไม่อยากกินละ แต่ว่ามันเสียมารยาท get ป่ะชิปว่า เอางี้ไหมน้องเดี๋ยวน้องไปดูก่อนไหมเดี๋ยวพี่เอาไปให้แล้วชิปว่าแบบเฮ้ย คือถ้าชิปเข้าไปแล้วอ่ะเขาให้ไม่น่าหาชิปเจอแล้วนะคนมันเยอะมากเลยเขาจะต้องซื้อเบียร์แล้วเขาก็ต้องมาให้ชิปทั้งที่เขาก็มาดูคอนเสิร์ตเหมือนกันอะชิปว่า เอ้ยเอางี้พี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูไปก่อนแล้วพี่กินคนเดียวเลยชิปว่าขอบคุณมากพี่ไปละชิปว่าเข้าไปก่อน เสร็จแล้วชิปก็แบบโหมันมากอะเข้าไปแบบเต้นอยู่คนเดียว <laughs> อยู่ประมาณเอิ่มสองเพลงสักพักชิปแบบกำลังแบบ joy ๆเลยปล่อยใจ joy ๆสักพักมีคนมาสะกิดชิปว่า แล้วพี่เขาก็เอาเบียร์มาให้ชิปคือชิปงงมากเขาหาชิปเจอได้ไงอะทุกคนคนในคอนเสิร์ตมันเยอะมากอะแต่เขาหาชิปเจอได้ไงวะชิปตกใจมากตอนนั้นแต่ชิปก็แบบ ตกใจแค่วิเดียวแล้วชิปก็ต้องเอาเวลามา enjoy กับคอนเสิร์ตใช่แล้วชิปก็ได้กินน้ำแล้วแล้วชิปก็ enjoy คอนเสิร์ตต่ออุ้ยแล้วแต่เขาน่ารักมากคือรอบแรกอะที่เขาเอามาให้แล้วเขาก็หายไปเลยชิปไม่รู้เหมือนกันเขายืนข้างหลังหรือเปล่าเพราะชิปไม่ได้หันดูข้างหลังเลยชิปดูแต่ข้างหน้าเขาไม่ได้ทำให้อึดอัดเลยอะคือเขาหายไปเลย ตอนนั้นชิปก็สบายใจแล้วว่าแบบเออกูได้มาคนเดียวจริงๆสักพักทุกคนรู้ป่ะ เบียร์ชิปเหลือแบบ ยังเหลืออยู่ประมาณสองอึกอะ พี่เขาเดินมาชาร์จไวมากก็แล้วก็ <laughs> อ่ะน้อง เอาเบียร์มาให้อีกแก้วที่แบบ อ้าวพี่ไม่ได้ไปไหนนี่พี่อยู่กับหนูมาตลอดเวลาพี่ว่า ขอบคุณค่ะ แต่เขานิสัยดีนะเขาไม่มาแตะตัวไม่มาอะไรชิปเลยเขาแค่ซื้อเบียร์มาให้อะ <laughs> ชิปไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนั้นนะแบบมันดูลำบากเขาเองปะแต่นั่นแหละชิปว่าขอบคุณเขาแล้วชิปว่ากินแล้วก็เต้นต่อแล้วเขาก็มายืนข้างๆเขาก็ชวนคุยอะแต่ว่าเป็นคุยตอนที่แบบไฟมันมืดอะ get ปะแบบเหมือนแบบอุ้ยผอมมากเลยเนาะชิปว่า <laughs> ค่ะ เฮ้ยเราได้ไปคอนเสิร์ต Maroon Five ป่ะชิปว่า ไม่ได้ไปค่ะตอนจบคอนเสิร์ต ก็ แยกย้ายกันกลับแล้วเขาก็พิมพ์มาบอกฝันดีครับน้อง <laughs> ใช่ปะ ฝันดีพี่ขอบคุณมาก คือถ้าเขาไม่ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ตชิปวันนั้นชิปก็คงห้อยอยู่เหมือนกันอะ แล้วเขาก็นิสัยดีมากๆที่ เออ ซื้อ น้ำเก๊กฮวยมาฝากชิปตลอดเวลา ชิปยืนต่อคิวเข้าห้องน้ำหญิงอะทุกคน รู้ปะ ชิปชิปเห็นแบบแก้มก้นอะสลับเป็นทางม้าลายอะแบบโห ตอนแรกชิปงงมากว่าทำไมผู้ชายแม่งมายืนหน้าห้องน้ำหญิงเยอะจังวะคือห้องน้ำหญิงอะต่อแถวแบบยาวมาก แล้วผู้ชายแม่งมายืนแบบยืนทำอะไรกันไม่รู้เต็มเลยชิปก็สงสัยแบบมารอเพื่อนรอแฟนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า พอไปต่อเองปุ๊บโอ้เข้าใจละ <laughs> โห มันดีจริงๆ